ครับสำหรับลุงป้านะครับก็เดินทาง นะครับมาขึ้นศาลนะครับช่วงบ่ายนะครับ ช่วงเช้าพักกินข้าวไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ นะครับช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่าย นะครับ ก็เดินทางมาตั้งแต่เวลานะครับ เวลา เหลืออีก 5 นาทีนะครับ ก็จะบ่าย 2นะครับ ตอนนี้ก็เดินทางไปแล้วนะครับ ขึ้นไปแล้วนะครับ ก็ เดินขึ้นไปแล้วนะครับ ครับก็บรรยากาศตอน บ่ายนะครับ บรรยากาศตอนบ่าย มีบรรยากาศตอนบ่ายนะครับพวกเราก็ มีแต่นะครับช่างพงไอเดียแล้วก็ กัปตัน ดำซิ่งนะครับ แล้วก็ช่อง Muad Fuen der นะครับ อยู่บริเวณ นอกรั้วหน้าศาลนะครับตอนนี้นะครับ บริเวณนอกรั้วหน้าศาลตอนนี้นะครับ ครับวันนี้ก็บริเวณรั้วนะครับหน้าศาลนะครับตรงนี้ นะครับบริเวณรั้วหน้าศาล นะครับรั้วหน้าศาลนะครับตรงนี้ นะครับบริเวณรั้วหน้าศาลนะครับ ครับตอนนี้นะครับถนน หน้าศาลก็จะโล่งนะครับก็จะโล่ง พวกเราก็จะหลบ ฝนนะครับขึ้นไปอยู่ นะครับที่ หลบฝนไปอยู่ที่หอประชุมจังหวัดนะครับ ก็จะหลบฝนไปอยู่ที่หอประชุมจังหวัดนะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับก็จะโล่งไม่มีใครนะครับ ครับตอนนี้ ก็จะไม่มีใครนะครับ สำหรับ ลุงป้านะครับก็ พร้อมทนายนะครับก็เดินทาง นะครับขึ้นบน นะครับศาลเรียบร้อยนะครับขึ้นบนศาล นะครับเรียบร้อยนะครับตอนนี้นะครับ แอนช้างนะครับแอนช้างนะครับเรียบร้อย นะครับ
เอาพ่อคือเปิดรถโอ้ยดูพ่อทำงาน นะน้องๆทำงานเข้มแข็งมากพ่อกินข้าวยัง
กินเรียบร้อย
กินกับอะไร
กินกับปิ้งปลา
อย่าพ่ออย่าเอาพ่อ
อย่าทำไม
หนึ่งโฟไปก่อนอ่ะเร็วๆผมไม่ถึงอ่ะ อันนี้มีช้อนมีโฟมนะพ่อข้าวผัดไข่เจียวพ่ออ่ะ
อันนี้ก็ข้าวผัดไข่เจียวนะครับ
นี่พ่อก็เป็นเวรรักษาความปลอดภัย นะในด้าน ของ YouTube นะเราก็มีพ่อนะ FC เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะ ที่นะ มีความ ประสบการณ์เนาะ ประสบการณ์แบบเยอะพ่อ ประสบการณ์ก็มีเยอะ เคยทำงานที่ คงไม่ต้องเอ่ย FC คงรู้ นะทุกมุมของพ่อเนี่ย ครับก็จะมองการไกลในทีแล้วก็ไม่เหนื่อย คนนี้ไม่เหนื่อยนะครับโอเคครับ ในรถนั่งไหนวะพ่อ นั่งไหนวะ
โอ้โห
เอาพ่อขึ้นล็อกรถไว้
ฮะ
พ่อล็อกรถไว้ได้ไหม
มันล็อกเอง
แล้วพ่อจะเขาได้บ่
ได้
เอาลี
อันนี้
ลืมกุญแจ แม่นบอกลืมกุญแจบ่ ตายแล้วพ่อ แม่นบอกลืมกุญแจบ่
ขึ้นมาเทิงนี่
มันขึ้นยังไงล่ะพ่อ
ปีนขึ้นรถ นะครับตอนนี้ก็
ถ่ายผมพ่อ
นะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาพักผลมาดิ
เนี่ยผมไม่ได้ถ่ายพ่อผมจะ
การ
นู่นนี่ ช่องฟ้า
อืม
เขาเมื่อ ฮอดสกลนครแล้ว
ที่ไหนหอด
ฮะ ไม่ได้ถ่ายคือไปดูก่อนว่าเพิ่นขั้นรายได้หรือยัง มันเสร็จหรือยังแค่นั้นจบ ไผ
ขึ้นอยู่
เดี๋ยว ถ่ายเอกสาร
ถึงฝนจะตก แหม อันนี้ข้าวผัดเหรอ
กินเลยพ่อ กินเลย ถ่ายคลิปบ่
ถ่ายคลิปอยู่
ถ่ายคลิปพ่อก็หยุดได้อยู่ ฮะ หยุดได้อยู่พ่อ หยุดก่อน หยุดไว้นะ นะครับ
ยังไม่กลับ
ประมาณวันที่เท่าไหร่พ่อกลับ
ว่าจะดูพรุ่งนี้ละ ถ้าฝนไม่ตก อ๋อ ฝนตกก็กลับเหมือนเดิมนี่แหละ
คือวันนี้เสร็จแล้วจากลุงเพิ่นเสร็จภารกิจวันนี้พ่อจะเดินทางไปต่อไหม หรือว่านอนค้างคืน
โอ้ นอนค้างคืนหนึ่งคืน
โอ้
พรุ่งนี้ค่อยกลับ
โอ้ นี่ก็เป็นของเป็นใยของ FC นะครับ พ่อฟื้นก็จะนะครับ พักผ่อนก่อนนะ ก่อนเดินทาง ก็ฝากดูแลทางนาจำปาดงด้วยนะพ่อนะ ครับผม ผมก็มีภารกิจที่ต้องไปกับลุงนะครับ
โอเค
เพื่อไปส่งท่านทนายนะ FC ครับ เดินทางออกจากศาลไปนู่นแหละครับ จังหวัดสกลนครนะครับ แล้วก็พักที่สกลนครหนึ่งคืน แล้วต่อมาพรุ่งนี้เช้าต่อมาก็นะครับ พาท่านทนายขึ้นเครื่องนะครับ ก็จบภารกิจเราแล้วก็จะเดินทางกลับจำปาดงต่อไปนะครับ แบตผมหมด
หมดแล้ว
ครับ แต่ว่าผมมีแบตผมอยู่ก่อน นี่แบตผมอะ รับรองมาตรฐาน ช่องลุงยังไม่ทันได้ลงเลย
เขาสิกลับแล้วบ่
กลับแล้ว